เมื่อกี้บอกไว้ว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับผู้ป่วยในหลาย ๆ โรคดังต่อไปนี้นะคะเพราะว่านักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะค้นพบสารเซซามินจากงาดำสามารถรักษาโรคมะเร็งสมองโรคกระดูกพรุนโรคข้อเสื่อมได้เป็นครั้งแรกของโลกเลยค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ปรัชญาคงทวีเลิศอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยว่าจากการศึกษาวิจัยครั้งนี้ซึ่งเริ่มศึกษาวิจัยมาตั้งแต่ปี 2553 จนกระทั่งมาประสบความสำเร็จในปีนี้ได้ค้นพบว่าในเมล็ดงาดำมีสารเซซามินอยู่ภายในค่ะซึ่งสารนี้สามารถที่จะช่วยยับยั้งการพัฒนาเซลล์ต้นกำเนิดของเซลล์สลายกระดูกที่ทำให้เกิดโรคข้อเสื่อมโรคกระดูกพรุนได้โดยจะเข้าไปทำให้แคลเซียมประสานกับกระดูกเพิ่มมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องของโรคสมอง ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดอุดตันในสมองเส้นเลือดแตกที่ทำให้เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตโดยสารเซซามินนี้จะเข้าไปช่วยปกป้องเซลล์ประสาทที่ยังดีอยู่และช่วยฟื้นฟูเซลล์ประสาทที่เสื่อมสภาพซึ่งสุดท้ายจะกลายเป็นโรคมะเร็งอะค่ะสารเซซามินนี้จะเข้าไปปกป้องเซลล์พร้อมกับตัดวงจรหรือว่าลดเส้นเลือดใหม่ที่เป็นน้ำเลี้ยงให้กับเซลล์มะเร็งพร้อมกับค่อยๆฟื้นฟูสภาพเซลล์ให้กลับคืนมาค่ะนี่ก็คือการทำงานของสารนี้ โดยอาจารย์บอกว่าที่ทำการทดลองทั้งสิ่งของและผู้ป่วยที่มีอาการดังกล่าว3รายก็ได้ทดลอง ควบคู่กับยาที่รับประทานปกติสำหรับผู้ป่วยนะคะซึ่งตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้ว อีกหลายรายซึ่งอยู่ระหว่างการทดสอบก็ดีขึ้นจึงถือว่างานวิจัยชิ้นนี้ประสบความสำเร็จสามารถนำมาใช้เป็นอาหารเสริมได้โดยไม่มีผลข้างเคียงแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยถือเป็นการค้นพบครั้งแรกของโลกด้วยนะคะที่พบว่ามีสารยับยั้งมะเร็งได้ขณะนี้ก็ได้จดสิทธิบัตรไปแล้วทั้งหมด3ประเทศคือที่ประเทศไทยมาเลเซียและสหรัฐอเมริการวมทั้งมีการตีพิมพ์วารสารในสหรัฐในเรื่องนี้ด้วยสารสกัดจากงาดำนี้ไม่ใช่ตัวยาที่รับประทานเข้าไปและจะรักษาให้หายได้ทันทีเหมือนกับยารักษาโรคนะคะแต่เป็นอาหารเสริมที่เข้าไปฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมาเหมือนเป็นปกติได้อีกทั้งงาดำก็ถือเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายเป็นผลผลิตของไทยเชื่อว่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับงาดำของไทยได้ในอนาคตอีกด้วยค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งด้านนะครับสำหรับประโยชน์ของงาดำ
งาดำ
นะครับ